สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับวิจารณ์แหลกอีกครั้งนะครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเล่าเรื่องนะครับหาญท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักรในซีซั่นที่ 2 เริ่มเรื่องเนี่ยก็จะกล่าวว่าตัวฟ้านเสียนตอนนี้อยู่คนเดียวนะที่อุทยานของตัวฟ้านเสียน มีการคิดเกี่ยวกับว่าตัวฮ่องเต้เนี่ยทำไมต้องให้ตัวเขาเนี่ยมาเจอเรื่องราวต่างๆ มากมาย แล้วก็ยังคิดอีกว่าฮ่องเต้เนี่ยคงจะมีบุญคุณเขาแหละทำให้เขาเนี่ยเป็นหนึ่งคน ของสำนักตรวจสอบนะครับ เป็นคนที่คอยดูแลท้องพระคลัง มีตำแหน่งใหญ่โตได้แต่งงานกับตัวหลี่มันเอ๋อ แล้วก็มีตำแหน่งที่ใหญ่มากในวัง แต่ลึกๆแล้วเนี่ยเขาก็รู้อยู่แล้วว่าฮ่องเต้ที่มีทุกวันเนี่ยเพราะว่าตัวของแม่เขาเนี่ยแหละตัวเย่ชิงเหมยเป็นการสนับสนุนจากตัวเย่ชิงเหมยก็เลยคิดว่า ก็ไม่ได้ขอบคุณฮ่องเต้เท่าไหร่เพราะว่ายังไงแล้วสุดท้ายในฮ่องเต้เนี่ยทำทุกอย่างให้เขาเนี่ยต้องเป็นคนที่จัดการสมดุลต่างๆภายในวัง จัดการบรรดาขุนนางที่กังฉินนะครับ แล้วก็ทำเงินต่างๆจากท้องพระคลังเนี่ยเพื่อที่จะเข้ามาช่วยเหลือแคว้นชิ่ง หลังจากนี้ตัวฟ้าเสียนเราจะคบคิดก็คือมีการหยิบนะครับกล่องยาวลีกล่องหนึ่งขึ้นมา กล่าวว่ากล่องนี้เป็นกล่องที่ตัวหวังชีเหนียนเนี่ยมีการส่งมาบรรณาการกับตัวฟ้านเสียน โดยส่งให้ตัวเทพที่เฟยเนี่ยนำมาให้ตัวฟ้านเสียน หลังจากเปิดดูเนี่ยฟ้านเสียนก็เห็นเป็นกระบี่โบราณเล่มหนึ่งนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้ดูแปลกประหลาดสักเท่าไหร่ ฟ้านเสียนก็เห็นมีกระดาษข้างๆในตัวกล่องนั้น ฟ้านเสียนเลยมีการแกะมาดูนะครับ เป็นคำพูดของหวังชีเหนียนว่ากระบี่ตัวนี้เป็นกระบี่ของเยินฮ่องเต้นะครับ เยินฮ่องเต้ก็คือเป็นฮ่องเต้องค์สุดท้ายของแคว้นเป่ยเว่ยก่อนที่จะล่มสลาย ตัวฟ้าเสียก็มีการดูข้อความต่างๆ ในตัวที่ว่าตัวหวังเหียนเขียนมาเนี่ยได้ใจความว่ากระบี่ที่ว่าเนี่ย เป็นกระบี่ที่ได้จากตอนที่แคว้นเป่ยเว่ยเนี่ยล่มสลายบรรดาขันทีเนี่ยนำของวิเศษภายในวังเนี่ยออกไปขาย จนกระทั่งผ่านไปประมาณ 20 ปีเนี่ยตัวหวังชีเหนียนได้ข่าวเกี่ยวกับกระบี่เล่มนี้ก็เลยไปทุ่มเงินเนี่ยซื้อมา หลังซื้อมาแล้วเนี่ยได้มีการดัดแปลงลักษณะของกระบี่เล็กน้อยอาจจะเป็นการบูรณะกระบี่เพราะว่ากระบี่ตอนนี้มีอายุค่อนข้างที่จะนานนะครับ หลังจากที่บูรณะกระบี่ก็คือนำให้ตัวฟ้าเสียนแหละฟ้าเสียนก็รู้ว่าสุดท้ายแล้วกระบี่นี่คือกระบี่ราชัน ซึ่งเขาก็คิดในใจนะว่าหวังชีเหนียนเนี่ยคิดยังไงนำกระบี่ที่ว่าเป็นกระบี่ของฮ่องเต้เนี่ยมาให้กับตัวฟ้านเสียน ซึ่งสุดท้ายแล้วฟ้านเสียนก็คิดว่าคนอย่างหวังชีเหนียนเนี่ยไม่น่าจะเป็นคนที่คิดอะไรมากขนาดนี้ ตัวเขาเองเนี่ยน่าจะเป็นคนที่คิดมากแล้วก็ขี้ระแวงมากเหมือนกับตัวฮ่องเต้เหมือนกับตัวพ่อเขานั่นแหละฮ่องเต้ชิง
อันนี้ต้องกล่าวครับถ้ากล่าวย้อนไปเนี่ยสาเหตุที่ฮ่องเต้เนี่ยไปดึงฟ้านเสียนมาเนี่ยสาเหตุหลักเลยคือต้องการลดอำนาจของจางกงจู่นั่นเอง เมื่อฟ้านเสียนแต่งงานเสร็จปุ๊บเนี่ยให้ฟ้านเสียนไปรับตำแหน่งดูแลท้องพระคลังซะให้ตำแหน่งดูแลสำนักตรวจสอบซะเพื่อที่จะจัดการขุนนางคนอื่นด้วยแล้วก็เป็นการถ่วงดุลอำนาจกลุ่มต่างๆซึ่งมันก็ได้ผลเพราะว่าต้นเรื่องมันเนี่ยในซีรีส์เนี่ยตัวขององค์รัชทายาทเนี่ยลูกน้องก็โดนปลดก่อนเลยขั้นแรก จากกงจู่ก็โดนเนรเทศจนตอนนี้ได้กลับมาละแต่ว่าอำนาจเนี่ยก็ไม่เยอะเท่าเก่านั่นเองเพราะว่า ฟ้านเสียนนั่นได้จัดการเก็บคนเหล่านี้ไปหลายคนแล้วนั่นเอง ก็บอกว่าเป็นความคิดที่ชาญฉลาดของฮ่องเต้มากแล้วก็ ถ้ากล่าวถึงตอนที่บอกว่า ฮ่องเต้เป่ยเว่ยองค์สุดท้ายเนี่ยหรือว่าแคว้นเป่ยเว่ยล่มสลายเนี่ยก็เพราะว่าตัวของ ฮ่องเต้ชิ่งเนี่ยในขณะนั้นเนี่ยน่าจะเป็นรัชทายาทหรือว่าเป็นองค์ชายนี่แหละ ยกทัพไปบุกแคว้นเป่ยเว่ย3 ครั้งเลยทำให้แคว้นถูกตีแตก แต่จ้านชิงฟงก็มากอบกู้เป็นแคว้นเป่ยฉีอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะ
หลังจากนั้น3วันเนี่ยตัวบรรดาฟ่านเสียแล้วก็บรรดาขุนนางเนี่ยก็เตรียมรับนะครับคณะทูตก็คือ เป็นคณะทูตจากแคว้นชิงนี่แหละนำราชโองการเนี่ยมาเผยแพร่ในขณะที่ล้อกล่าวว่าทางคณะทูตเนี่ยมาสายกว่าเวลาที่นัดหมายไว้ ซึ่งโดยปกติธรรมเนียมของในโบราณเนี่ยคนที่จะเตรียมรอราชโองการเนี่ยอย่างมากก็คือต้องยืนรอหรือไม่ก็คุกเข่ารอแต่เนื่องจากตัวฟ่านเสียเนี่ยคิดว่ามันค่อนข้างนานนะครับก็เลย ไปหาเก้าอี้มานั่งซึ่งภายในนั้นเนี่ยมีฟ่านเสียคนเดียวนะที่ทำการนั่งเก้าอี้นี้แล้วก็บรรดาลูกน้องของบรรดาฟ่านเสียเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวเติ้งถือเวียนะครับหรือตัวเกาตาพยัคฆ์พิทักษ์หรือว่าสำนักตรวจสอบเนี่ย ก็ รู้สึกคิดว่าฟ่านเสียเนี่ยค่อนข้างที่โอหังอย่างมากเพราะว่าการที่ว่านั่งรอราชโองการเนี่ยเป็นสิ่งที่ค่อนข้างขัดกับธรรมเนียมแต่ฟ่านเสียก็ไม่สนใจเพราะว่าเขาคิดว่าบรรดาลูกน้องของเขาในตอนนี้เป็นคนสนิทเป็นคนที่ร่วมเป็นร่วมตายเขามานาน โดยที่ว่าตอนนี้ไม่ว่าทุกคนเนี่ยก็อยู่ตัวฟ่านเสียนยกเว้นคนเดียวคือแม่นางไหถังเพราะว่าไหถังแน่นอนครับเป็นคนของแคว้นเป่ยฉีคงจะไม่สะดวกครับในการที่จะรอรับราชโองการด้วยกัน หลังจากนั้นเนี่ยแน่นอนครับตัวราชทูตก็มาถึงคนที่เป็นทูตคนที่เป็นหัวหน้าทูตมาเนี่ยก็คือตัวของเหยากงกงเป็นกงกงนะครับที่อยู่ข้างกายตัวฮ่องเต้ในซีรีส์ที่เราเห็นนี่แหละ นะครับกงกงคนนี้ หลังจากที่กงกงมาเนี่ยก็ไล่ราชโองการนะครับว่าตัวฮ่องเต้เนี่ยมีราชโองการว่าเนื้อความประมาณ ว่าตัวฮ่องเต้เนี่ยมีการด่าตัวฟ่านเสียแหละว่าทำการฆ่าคนที่แดนเจนหนันเนี่ยโดยพละการ ทำให้เกิดเหตุการณ์วุ่นวายเนี่ยแล้วก็มีการลดนะครับเงินเดือนของตัวฟ่านเสียเนี่ยลดลงประมาณ1ปี แต่ว่าเงินเดือนที่ลด1ปีก็แน่นอนครับไม่ได้กระทบตัวฟ่านเสียเท่าไหร่ หลังจากนั้นเนี่ยฟ่านเสียมีการเดินไปกับเหยากงกงครับแล้วก็ตัวขององค์ชายสาม แล้วก็มีการคุยกับเหยากงกงว่าทำไมฮ่องเต้เนี่ยถึงส่ง เหยากงกงมาเพราะว่าเหยากงกงเนี่ยเป็นขันทีที่ค่อนข้างมีอายุแล้วทำไมไม่ส่งกงกงที่หนุ่มๆมาหน่อย ซึ่งเหยากงกงก็กล่าวว่าคือการที่เขามาในครั้งนี้แน่นอนว่าเป็นราชประสงค์ของตัวฮ่องเต้เขาเป็นคนสนิทก็สมควรที่จะเดินทางมาเอง และฟ้าเสียก็มีการถามเหมือนกับตัวขันทีหงจูเนี่ยว่าทำไมขันทีหงจูถึงไม่มาแทนเพราะว่าขันทีหงจูเป็นคนสนิทของฮ่องเต้เหยากงกงก็บอกว่าตอนนี้ตัวของหงจูเนี่ยไม่อยู่ข้างกายฮ่องเต้แล้วเขาเนี่ยโดนฮ่องเต้ปลดออกมาแล้วก็ส่งไปยัง หอตะวันออกนะครับหรือที่อยู่ของตัวรัชทายาทนี่แหละเหมือนกับไปคอยดูแลรัชทายาทซึ่งผมคิดว่าประเด็นเนี้ย มันเป็นแผนการตัวฟ้านเสียงที่ว่า ทำให้หงจูเนี่ยโดนปลดแล้วก็โดนย้ายไปอยู่ข้างกายรัชทายาทเพื่อเป็น spy กับตัวเขาเพราะกล่าวว่าสาเหตุที่หงจูเนี่ยโดนปลดออกไปเนี่ยเพราะว่าตัวฟ้านเสียงมีการคุยกับฮ่องเต้ว่าหงจูเนี่ย มารีดเงินทองกับตัวเขานะครับทำให้สุดท้ายแล้วหงจูเนี่ยโดนปลดออกไป
ใช่ครับก็ มันก็เป็นแผนของฟ่านเสียนแหละที่ในการทำให้หงจูเนี่ยไปอยู่กับรัชทายาทแล้วก็เป็น spy เนี่ยคอยส่งข่าวให้กับเขานั่นเองนะครับก็จากการที่เดินคุยกันไปเรื่อยๆเนี่ย ก็ฟ่านเสียนเนี่ยก็ได้คุยกับองค์ชายสามด้วย ซึ่งองค์ชายสามก็มีการพูดคุยกับฟ้านเสียนว่าตัวเขาเองเนี่ยไม่อยากจะกลับไปที่มหานครสักเท่าไหร่แต่ฟ้านเสียนบอกว่าสักวันหนึ่งเนี่ยองค์ชายสามเนี่ยก็ต้องกลับไปอยู่ดีเพราะตัวเขาเนี่ยเป็นองค์ชายนั่นเองนะครับ สาเหตุที่ไม่อยากกลับเนี่ยก็อาจจะเป็นเพราะว่าตัวองค์ชายสามเนี่ยถ้าได้อยู่กับฟ้านเสียนเนี่ยมันน่าจะสนุกกว่าทำนู่นทำนี่มันก็สนุกดีเขาก็คงชอบแหละแต่ถ้าไปอยู่ในวังเนี่ยคือเขาไม่มีใครองค์ชายสาม เพราะว่าบรรดาพี่น้องเขาเนี่ยแต่ละคนเนี่ยก็ต่างมีอำนาจและตัวเขาเองเนี่ยก็ไม่ค่อยมีใครเห็นหัวสักเท่าไหร่ก็เลยคิดว่าไม่อยากจะกลับสักเท่าไหร่อยากจะอยู่กับฟ้านเสียนมากกว่านั่นเอง
ซึ่งฟ้านเสียก็ให้เหตุผลว่ายังไงเนี่ยสักวันหนึ่งเนี่ยองค์ชายสามก็ต้องกลับไปอยู่ที่วังอยู่ดีตัวเขาไม่สามารถอยู่ช่วยเหลือองค์ชายสามได้ตลอด แล้วก็มีการบอกว่าที่เขาตัดพ้อว่าตัวเองไม่มีอำนาจเนี่ยก็เนื่องว่าตอนนี้จางกงจู่นะครับมีการสนับสนุนพี่รองเขาเนี่ยแหละหรือองค์ชายรองแล้วก็ตัวของไทเฮากับฮองเฮาเนี่ยมีการสนับสนุนรัชทายาท ฮ่องเต้ตอนนี้ก็ไม่ได้มีการสนับสนุนฝ่ายใดเป็นพิเศษนะครับเพียงแค่รอดูโอกาสแค่นั้นแหละซึ่งแน่นอนองค์ชายสามก็ไม่มีใครสนับสนุนฟ้านเสียเลยบอกว่าตัวเขาเนี่ยแหละ จะสนับสนุนตัวองค์ชายสามแทนแล้วก็มีการบอกองค์ชายสามว่าตอนนี้เขาได้ปล่อยข่าวนะให้เหยาฮ่องกงเนี่ยไปเผยแพร่ข่าวภายในวังว่าตอนนี้ฟ้านเสียนเนี่ยเลือกองค์ชายสามแล้วก็เป็นสิ่งที่ทำให้องค์ชายสามค่อนข้างตกใจเป็นอย่างยิ่งว่าทำไมฟ้านเสียนถึงสนับสนุนตัวเขา
ถ้าให้เดานะครับก็เพราะว่าความสนิทสนมกันมากกว่าคือฟ้านเสียนเนี่ย สนิทสนมกับตัวขององค์ชายสามแล้วก็ยังเป็นญาติกันอีกเขาก็เลยคิดว่าถ้ายังไงเนี่ยก็สนับสนุนองค์ชายสามไปแล้วกันแล้วเพราะองค์ชายสามเนี่ย ก็ไม่ได้มีอำนาจแล้วก็ไม่ได้เป็นพิษเป็นภัยกับเขา เพราะจะไปสนับสนุนรัชทายาทองค์ชายรองเนี่ยก็ไม่ได้เพราะทั้งสองคนเนี่ยต้องบอกว่าเป็นโจทย์ของฟ้านเสียนโดยตรงเลยนั่นเองนะครับก็เลยทำให้ตัวฟ้านเสียนเนี่ย ไม่คิดว่าจะสนับสนุนตัวของทั้งสองคนนั้นเพราะไม่ว่าถ้ารัชทายาทขึ้นครองราชย์หรือว่าองค์ชายรองขึ้นครองราชย์เนี่ยยังไงฟ้านเสียนก็มีสิทธิ์ตายได้ทันที เพราะนั้นก็หนุนองค์ชายสามเนี่ยซึ่งเป็นญาติกันดีกว่าก็น่าจะได้ประโยชน์มากกว่าแล้วก็ปลอดภัยกับตัวเขามากที่สุดแล้วอย่างเนี่ยเขาก็เล็งเห็นในความสามารถขององค์ชายสามแหละว่า เป็นเด็กที่โตเกินวัยมีความเฉลียวฉลาดเป็นอย่างมากแล้วเขาก็เป็นคนอบรม องค์ชายสามเองด้วยนั่นเองให้เห็นอกเห็นใจประชาชนอะไรพวกนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ครับถ้าเกิดว่าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนี่ย เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับแล้วก็เรามี Facebook Fanpage เนี่ยวิจารณ์แหลกก็อย่าลืมไปกดติดตามกันด้วยสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ